ที่บ้านช้างตระกูลแสนอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ มีการฝึกซ้อมการค้นหาและกู้ภัยระดับนานาชาติหรือ TIMS 2025 ซึ่งนับเป็นครั้งแรกของโลกที่มีการนำช้างและสุนัข K9 เข้าร่วมฝึกปฏิบัติการกู้ภัยร่วมกับมนุษย์อย่างเป็นระบบ โดยมีช้างจากบ้านช้างตระกูลแสนเข้าร่วมจำนวน 4 เชือก พร้อมด้วยสุนัข K9 จำนวน 6 ตัว พันธุ์ลาบราดอร์และโกลเด้นรีทรีฟเวอร์ โดยแบ่งการฝึกออกเป็น 4 สถานีหลักค่ะ ประกอบด้วยการตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ สถานการณ์เฮลิคอปเตอร์ตก สถานการณ์ดินสไลด์และแพคว่ำ และสถานการณ์อุบัติเหตุรถตกเหว เสมือนเหตุการณ์ภัยพิบัติจริงในพื้นที่ทุรกันดาร
นายสุทธิเกียรติโสภนิกนะครับผู้อำนวยการองค์การสุนัขกู้ภัยแห่งชาติ K9 ยูซ่าไทยแลนด์ซึ่งทำหน้าที่ควบคุมการฝึก TIMS 2025 ระบุว่านี่เป็นครั้งแรกของความร่วมมือระหว่างสุนัขกู้ภัยและช้างอย่างเป็นรูปธรรมโดยสุนัขนี่ก็จะมีความคล่องตัวรวดเร็วนะครับส่วนช้างก็มีพละกำลังและความทนทานและก็คุ้นเคยกับภูมิประเทศที่ทุรกันดารสามารถลุยน้ำลุยโคลนแล้วก็ลำเลียงอุปกรณ์หรือผู้ประสบภัยในพื้นที่ที่ยานพาหนะหรือว่าเครื่องจักรหนักไม่สามารถเข้าถึงได้นะครับเมื่อนำมาประสานการทำงานร่วมกันก็จะช่วยยกระดับประสิทธิภาพและตอบสนองต่อภัยพิบัติได้อย่างมีนัยสำคัญครับ
ทั้งนี้ในปี 2569 มีแผนขยายความร่วมมือในระดับนานาชาติ โดยเชิญประเทศที่มีช้าง ได้แก่ สปป.ลาว เมียนมา มาเลเซีย และไต้หวัน เข้าร่วมการฝึก เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ และร่วมกันพัฒนามาตรฐานการกู้ภัยในระดับภูมิภาคค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญพระห่มกันหนาวพระราชทานและชุดยาเวชภัณฑ์มอบแก่ราษฎรผู้ประสบภัยหนาวในพื้นที่จังหวัดลำปางโดยมีนายวิวัฒน์อินไทยวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดลำปางเป็นประธานในพิธีและรับฟังคำกล่าวรายงานสถานการณ์ภัยหนาวจากนายจรัสพันธ์อรุณคงหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดลำปางที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางครับ
โอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางได้เชิญพระกระแสรับสั่งของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีที่ทรงห่วงใยในความเดือดร้อนของพสกนิกรที่ประสบภัยหนาวกล่าวให้กับข้าราชการและประชาชนได้รับทราบเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ
จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางได้ทำพิธีมอบผ้าห่มกันหนาวพระราชทานแก่นายอำเภอและผู้แทนอำเภอทั้ง 13 อำเภอเพื่อนำไปมอบต่อแก่ราษฎรในพื้นที่พร้อมทั้งร่วมกับคณะกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์และหัวหน้าส่วนราชการมอบผ้าห่มและชุดยาเวชภัณฑ์แก่ผู้สูงอายุและประชาชนที่มาร่วมในพิธีสร้างความปลาบปลื้มและซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้แก่ราษฎรนั่นเองครับ ที่หน้าอาคารศูนย์ราชการจังหวัดเชียงใหม่นายชัดชาติเอกชัยพัฒนกุลผู้บริหารร้านโอกระจูร้านอาหารชื่อดังของจังหวัดเชียงใหม่ครับนำผักสลัดสดปลอดสารพิษที่ปลูกเองและผลผลิตที่กำลังออกสู่ท้องตลาดพร้อมกันจำนวนมากประกอบกับปีนี้นะครับสภาพอากาศหนาวเย็นทำให้ผลผลิตออกมาในปริมาณที่มากเป็นพิเศษจนจำหน่ายไม่ทันนะครับก็เลยมีการนำมามอบให้กับนายรัฐพล นราดิศรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เพื่อแจกจ่ายให้กับประชาชนและข้าราชการทุกวันโดยจะกระจายไปตามจุดต่างๆนะครับก็เป็นการคืนกำไรให้สังคมเพราะว่าหากปล่อยทิ้งไว้ก็จะเน่าเสียนะครับโดยก็จะมีการนำมาวางไว้บนโต๊ะหน้าบันไดทางขึ้นอาคารศูนย์ราชการจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งประชาชนที่มาติดต่อราชการก็สามารถหยิบผักกลับบ้านแบบนี้ได้เลยนะครับ
อืม
นะก็
การค้าเซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ต นายชัชวาลปัญญารองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานเปิดกิจกรรมประกวดเชฟอาหารเพื่อการท่องเที่ยว และสาธิตเมนูอาหารล้านนา ที่สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดเชียงใหม่ และกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบน1ร่วมกันจัดขึ้นเพื่อเป็นการสร้างการรับรู้ด้านการท่องเที่ยวเชิงอาหารล้านนา ในกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบน1ส่งเสริมและยกระดับอัตลักษณ์อาหารล้านนา และจะช่วยสร้างแรงบันดาลใจในการพัฒนาอาหารล้านนาให้มีความร่วมสมัย เพิ่มมูลค่าและสร้างรายได้ให้แก่ผู้ประกอบการและชุมชนในพื้นที่ เชื่อมโยงอาหารพื้นถิ่นกับการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ ตลอดจนสร้างเวทีให้กับเชฟ ผู้ประกอบการด้านอาหารและชุมชนท่องเที่ยว ได้แสดงศักยภาพด้านการพัฒนาเมนูอาหารที่สามารถต่อยอดสู่ทางท่องเที่ยวมูลค่าสูงอย่างยั่งยืนต่อไป
ภายในงานมีการแข่งขันทำอาหารจำนวน 4 ประเภทนะครับได้แก่เมนูสุขภาพล้านนาขันโตกสุขภาพฟื้นฟูเอกลักษณ์ล้านนาด้วยเมนูเพื่อสุขภาพนะครับอาหารตามท่าเจ้าเรือนและเมนูสร้างสรรค์เพื่อการท่องเที่ยว 12 เดือน 12 เทศกาลนอกจากนี้ยังมีการจัดแสดงและจำหน่ายอาหารผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพของผู้ประกอบการกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนจำนวน 20 บูธการสาธิตทำอาหารล้านนาแบบฟิวชั่นโดยเชฟแบงค์ในเมนูสุดรังสรรค์กับไอศครีมข้าวซอยและยังมีอินฟลูเอนเซอร์ด้านอาหารนะครับนาทีปายกับเมนูอาหารเมืองตามแบบฉบับนาทีปายการสาธิตการทำอาหารโดยเชฟเบนในเมนูอาหารจากป่าคุณค่าแห่งอาหารบ้านเราและเชฟชุมชนท่องเที่ยวที่สร้างสรรค์เมนูจนผู้คนต้องมาลิ้มลองกับเชฟโยจากออนใต้ฟาร์มอีกด้วยนะครับใครที่เป็นสาย